ธรรมะ เป็นเครื่อง เครื่อง กายใจสงบ เพราะ ธรรมะ เป็นเครื่องเจริญใจ บริสุทธิ์ใจ พระศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เจริญทางใจ ในคำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าถึงความร่าเริงบันเทิงใจ เพราะอำนาจบารมีธรรมคำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลเท่านั้น เป็นผู้รักษากายใจ สมาธิ ทำความสงบ เมื่อใจสงบแล้ว ย่อมรู้ธรรมเห็นธรรม ความเป็นจริง เรื่องพระศาสนา ของสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ฝึกสมาธิ สติสัมปชัญญะทำความรู้ตัวอยู่ทุกขณะ ธรรมนั่นแหละ เป็นเครื่องเจริญทางใจ สุภาษิต ของสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญ ทางใจเป็นอันมาก ธรรมนี้เป็นธรรมที่ ยังชีวิต ให้อยู่ ก็ ฝึกสมาธินั่นแหละ สมาธินี่แหละเป็นที่สบายกายสบายใจของนักปฏิบัติ ซึ่งผูนซึ่งความสงบให้มาก เท่าไรก็ยิ่งดี เมื่อสมาธิดีแล้วปัญญาย่อมเกิดได้ ตามสมความปรารถนา ของผู้ปฏิบัติ สติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ทุกขณะ เมื่อสติดีแล้ว อินทรีย์สังวรก็จะเกิดขึ้นผู้ปฏิบัติ อินทรีย์สังวรสำรวมระวังอยู่ ทุก ระยะไม่ขาดสาย อินทรีย์ย่อมจะนำมาซึ่งความสุข ให้กับตนได้ เมื่ออินทรีย์ดีแล้วสมาธิก็จะเกิดขึ้น เมื่อสมาธิดีแล้ว ปัญญินทรีย์ปัญญาย่อมนำมาซึ่งความสุข ด้วยความฉลาด ข้อวัดปฏิบัติ นี้ เป็นธรรมเครื่อง ทำให้เจริญ ทางกายทางใจ เพราะอย่างนั้นสน ปฏิสนธิจิต ผู้ปฏิบัติธรรมะ นั่นแหละ พึงจะรู้ได้ ความเป็นจริง ขอขอให้พวกท่านทั้งหลาย จึงพยายามทำความสงบให้มาก ธรรมะ เป็นเครื่องเจริญใจ ทำความรู้ รู้รู้ให้มาก จิต คิดนึกดี ควรกำหนดรู้ จิตคิดไม่ดี ก็ควรกำหนดรู้ รู้อยู่ อยู่ทุกขณะ เช่นว่า พุทลมเข้าโธลมออก สติอยู่ในสัมปชัญญะ พุทอยู่ในลมเข้า ก็รู้ ลมออกก็รู้ ขออานุภาพนี้ จึงมีอยู่กับพวกปฏิบัติ เพื่อยังจะทำให้เกิด ที่กายใจ ของนักปฏิบัติ ในปฏิปทานสี่เนี่ย ผู้ปฏิบัติแล้วควรควรกระทำ นั่งอยู่กำหนดรู้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นควรกำหนดรู้ เปลี่ยนอิริยาบถแล้วทุกข์ดับไปควรกำหนดรู้ เมื่อ เมื่อเราเปลี่ยนอิริยาบถนั่ง ยืนอยู่กำหนดรู้ เดินจงกรม กำหนดรู้ไปทุก ทุกระยะที่เรา ก้าวขาออก เช่นว่า ขวา ย่างหนอซ้ายย่างหนอกำหนดรู้อยู่ทุกขณะ เมื่อสติสัมปชัญญะดี เดินก็จะได้ปัจจุบัน แล้วก็ พึงให้รู้ว่าทุกในอิริยาบถเดินเนี่ย ไม่มีก็กำหนดรู้ มีสุขในการเดินก็รู้ มีทุกข์ในการเดินจงกรมก็รู้ ให้ทำความรู้อยู่ทุกขณะ เมื่อเราทุกเดินมีการมีทุกข์เกิดขึ้นในอิริยาบถเดินแล้ว ก็พยายามกำหนด อยู่มีความรู้อยู่ทุกขณะ พอมานั่ง นั่งพระกรรมฐาน นั่งอยู่กำหนดรู้ ในลมหายใจเข้ากำหนดรู้ ในลมหายใจออกกำหนดรู้ นี่องค์ปฏิบัติเราควรกำหนดรู้ เมื่อ กายนี้ มี ทุกขเวทนามั่งมีสุขเวทนามั่ง สติสัมปชัญญะ ก็รู้ตัวอยู่เสมอ รู้ว่าทุกข์นี่ส่วนกายนี่เป็นทุกข์กับสุขคู่กัน แต่ทางใจนี่ หดหู่หรือท้อถอยไม่อยากจะทำความเพียร นี่กำหนดรู้ทางใจ ทางใจนี่แหละข่มขีได้ เพราะเราข่มขีได้ ว่า เป็น ที่เราจะมีขันติความอดทนทางใจไม่เป็นไร ทำขันติความอดทนให้มาก ซึ่ง เราจะนั่งสักเท่าไหร่ก็ได้เท่ากายมีความสงบแต่ใจฟุ้งซ่านแล้ว เราก็ พยายามอดทนไป อดทน อดทนทำความรู้ให้มาก จนจิตใจนี้ ใจจนมีสมาธิแล้ว จิตใจหายฟุ้งซ่านควรกำหนดรู้ สงบแล้วก็ควรกำหนดรู้นี่ทางใจ กำลังฟุ้งซ่านกำหนดรู้ พยายามขันติความอดทนไว้ ฟุ้งซ่านหายไปดับไป ควรกำหนดรู้ ทั้งนามธรรมเนี่ยข่มได้ ข่มขีได้ แต่กายเนี่ยข่มขีไม่ได้ ของทนได้ยาก เพราะเราจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เสมอ เพราะนั่นแหละเป็นเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ในศาสนาของสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ อิริยาบถสี่นี่แหละ พยายามทำความรู้ทุกข์ดับไปควรกำหนดรู้ทางกาย เมื่อเปลี่ยนอิริยาบถแล้วสุขเกิดมา เราควรกำหนดรู้ว่านี่สุขทางกาย ให้รู้อย่างนี้ทุกขณะขณะ แล้วหนักขึ้นธรรมะนี่ก็ ถังน้ำธรรมนี่เราก็จะรู้ว่า ส่วนกายก็สงบส่วนใจก็สงบอย่างนี้เรียกว่า จิตใจของเรา ว่าเป็นสมาธิ ความสงบ ทางกายก็สงบ กายก็เบาใจก็เบาอย่างนี้เรียกว่า กาย ปัสสธิ ใจก็ปัสสธิ นักปฏิบัติต้องควรรู้อย่างนี้ ถึงจะเรียกว่า ปฏิบัติเพื่อยับยั้งเพื่อทำให้ดับทุกข์ ในอิริยาบถสี่นี่แหละนักปฏิบัติ ให้สนใจให้มาก ให้สนใจให้มาก และมนสิการให้มาก เท่าไรยิ่งดี เพราะ อำนาจบารมีธรรม คำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าให้จดจำไว้ให้ดี และไปปฏิบัติธรรม มะ เราก็จะได้เจริญ กายใจของเราได้ เมื่อเราเจริญขึ้นแล้ว ฌานจิต ฌานเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้จึงจะว่า สติสัมปชัญญะก็ดี สัมมาสมาธิประชุมกันพร้อมกันแล้ว ก็จะมีเพียรมีหมั่นขึ้น เพราะ พวกเราเราท่าน พยายามมนสิการของ ทางกายทางใจให้มาก ไม่มีงานอะไร งานของปฏิบัติ ทำสติสัมปชัญญะ อยู่อยู่ทุกขณะ แล้วใจนี่ มนสิการไว้ให้ดี ยังจะเรียกว่า เมื่อจิตมีสมาธิแล้วเราไม่เคยรู้ก็จะรู้ขึ้น จิตที่เราไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นขึ้น ทีนี้เมื่อรู้รู้ ดีรู้ชอบแล้วก็สัมมาปฏิบัติก็จะเกิดขึ้น สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบคือจิตเป็นผู้เห็น สัมมาสังกัปโปดำริชอบดำริออกจากกรรม ดำริชอบ คนละอย่าง นะ ของใครของมันสิ นี่ที่มันลูกศิษย์จะสอนอาจารย์แหละ ของใครของมันสิ ตนเรียนอย่างนั้นก็เรียนอย่างนั้นสิ เราเรียนของเรางี้เราก็เรียนงี้สิ สัมมาวาจากล่าววาจาชอบ เป็นผู้นึกแล้ว กล่าวก็คือจิตเป็นผู้กล่าว ธรรมนี้เป็นธรรมที่ ที่บุคคลที่จะกล่าวเนี่ย เป็นผู้มีการคิดนึกเสียแล้วจึงค่อยกล่าว อย่างนี้จึงจะเรียกว่า เป็นผู้ปฏิบัติธรรมะหรือคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมนี้จะเจริญได้ ก็การ ผู้คิดนึกแล้วจึงกล่าว ธรรมนี้จึงจะเหมาะสมกับผู้ปฏิบัติดี และปฏิบัติชอบ ปฏิบัติซื่อตรง ต่อธรรมวินัยหรือคำสอน ของสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเจริญได้ก็การ วาจา เป็นผู้นึกแล้วกล่าวนี่แหละ เพราะเป็นธรรมอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้เราเราท่าน การเมื่อใจคิดนึกแล้ว นึกซะก่อนแล้วค่อยกล่าวนั่นแหละจึงจะถูกต้องในคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะ อึกอักจะกล่าวไป นึกจะกล่าวก็กล่าวอันนี้จึงไม่เหมาะสมในองค์มรรค เพราะพวกเราเราท่าน จึงพยายาม ควร ควรอยู่ในธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมนั่นแหละ จะเจริญได้ก็เพราะผู้กล่าวธรรมะ ให้เหมาะสม ในการธรรมะของพระองค์ แล้วสนใจให้มาก เพราะอันนี้จึงเรียกว่า เจริญ เป็นผู้เจริญเนี่ย เพราะ จะเจริญได้ก็เพราะ พูดดีทำดีเจริญดี จึงว่า องค์มรรคองค์นี้จึงว่าสัมมาวาจา กล่าววาจาชอบเป็นผู้นึกแล้วกล่าวก็คือจิตเป็นผู้กล่าวนี่ เพราะ ต้องสนใจให้มากนักปฏิบัติเนี่ย การจะพูดจะจะคิดจะนึกขึ้นมาแล้วจึง ค่อยดำเนินงาน ซึ่งค่อยกล่าวไปแล้วจึงจะเหมาะสม เพราะ อันนี้แหละ ซึ่งเรียกว่า ธรรม เป็นผู้เจริญทางกายทางใจ เพราะเราจะปฏิบัติเนี่ย ต้องรู้จัก สภาวะของตน ไม่ต้องไปคิดนึกอย่างอื่น เพราะ คิดนึกแต่ว่า เราจะหลับตามองดู จะหลับตามองดูเฉพาะใกล้ๆ ที่ตัวเอง เมื่อหลับตามองดูที่ตัวเองแล้ว นั่นแหละ ย่อมจะเห็นกายใจของตัวเอง เมื่อเห็นกายใจของตัวเองแล้ว นั่นแหละท่านเรียกว่าญาณทัศนะ ทำความรู้ เราไม่เคยรู้ก็รู้ขึ้น เราไม่เคยเห็นก็เห็นขึ้น จึงเรียกว่า ธรรมเป็นเครื่องเจริญทางใจ เพราะ อันนี้แหละ กล่าวสั้นๆ ธรรมะ ของผู้ปฏิบัติ ถ้า มีกายกับใจเท่านั้นเอง ที่เราจะปฏิบัติให้รู้ความเป็นจริงได้ จึงเหมาะสมว่าพระองค์ที่กล่าวว่าภิกษุถึงถึงทำจิตให้เป็นสมาธิย่อมรู้ความเป็นจริง เพราะนักปฏิบัติ ไม่ต้องไปเอาอะไรมาก เพราะ เราทำความรู้สติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ทุกขณะ จะลุกจะเดินจะนั่งจะนอน ให้สำรวมอินทรีย์ให้มากเท่าไหร่ยิ่งดี จึงเรียกว่า มรรคเป็นผู้เจริญไง มรรคเป็นผู้เจริญทางใจ ไง พยายามฝึกฝนให้มาก ลุกรู้นั่งรู้ยืนรู้ เดินรู้คิดนึกรู้ คิดนึกไม่ดีรู้ นี่แหละ ผู้ปฏิบัติ จะเข้าถึงคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตอนนี้แหละ สติสัมปชัญญะเนี่ยนักปฏิบัติต้องให้รู้มากๆนั่งอยู่แล้วก็เราก็ รู้ว่าเรานั่งสมาธิ เราหลับตามองดูตั้งแต่ ผม เอาสติไปตั้งไว้ที่ผม เอาสติมาตั้งอยู่ที่ขนขึ้นรอบๆร่างกายเอาสติ ตั้งอยู่ที่เล็บ ที่ฟัน ที่หนังเกิดโดยรอบๆทั่วไปนี่ เช่นว่าเรามองที่ฟัน ที่ปากคุ้มฟันอยู่ ทำความรู้เห็น อยู่ทุกขณะ นี่ นักปฏิบัติ ไม่ให้รู้ที่อื่นรู้เฉพาะที่กายใจ แล้วเมื่อจิตเข้าภวังค์แล้ว เราจะร่ำรู้ได้ สิ่งจริงๆที่ว่า กายเบาจิตเบาพึงนักปฏิบัติพึงรู้ว่า สมาธิเกิดแล้ว เกิดขึ้นกับเราแล้ว เราก็พยายามรักษาอารมณ์ เมื่อสมาธิเกิดแล้ว เราจดว่าเกศาผม เรากำหนดผมเห็น เห็นกำหนด เห็น เรารู้ ทั้งรู้ทั้งเห็น แล้วเราก็คอยประคองไว้ให้ดี แล้วมองดู ที่ขน ขนก็ปรากฏ